สวัสดีค่ะ วันนี้ครูนกเล็กและน้องถูกใจจะมาแนะนำให้นักเรียนได้รู้จักกับสระเอีย สระเอียเป็นสระผสมนะคะ ประกอบด้วยสระเอ สระอี และยอยักษ์ สามเกลอเรียกว่าสระเอีย วันนี้เราจะมาฝึกอ่านประสมสระเอียกันค่ะ โดยครูนกเล็กแบ่งพยัญชนะเป็นสามกลุ่ม คือกลุ่มอักษรกลาง อักษรสูงและอักษรต่ำค่ะ พร้อมแล้วเรามาฝึกอ่านประสมสระเอียกันค่ะ สระเอีย
เอากอไก่มาใส่
อ่านว่ากอเอียเกีย สระเอีย
เอาดอเด็กมาใส่
อ่านว่าดอเอียเดีย สระเอีย
เอาบอใบไม้มาใส่
อ่านว่าบอเอียเบีย สระเอีย
เอาจอจานมาใส่
อ่านว่าจอเอียเจีย สระเอีย
เอาขอไข่มาใส่
อ่านว่าขอเอียเขีย สระเอีย
เอาสอเสือมาใส่
อ่านว่าสอเอียเสีย สระเอีย
เอาฉอฉิ่งมาใส่
อ่านว่าชอเอียเฉีย สระเอีย
เอาลอลิงมาใส่
อ่านว่าลอเอียเลีย สระเอีย
เอามอม้ามาใส่
อ่านว่ามอเอียเมีย สระเอีย
เอาชอช้างมาใส่
อ่านว่าชอเอียเชีย อย่าลืมไปฝึกอ่านตามกันนะคะ